เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ ลำพูน พะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
อยากมีรถใหม่สักคันนะแต่ว่าไม่มีเงินก้อนไปดาวน์รถอ่ะเอ๊ะหรือว่าต้องไปกู้เงินดี
พักก่อนไม่ต้องไปกู้เงินที่เสียเวลาปัญหาเนี้ยให้มันจบที่โตโยต้าเชียงใหม่อ่ะคุณพี่ขายของ
อ่ะพบกับโปรดีดาว 0% ไม่ต้องวางเงินก้อนรถเก๋งกระบะโตโยต้าทุกรุ่นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง 7 สาขาสำนักงานใหญ่มหิดลห้างนิยมพาณิชย์สาขาสี่แยกไฮเวย์ราชดำเนินสันป่าตองฝางลำพูนและจอมทองโทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อครัวออนไลน์นะเปียเฮาอย่างหนึ่งส่งให้เฮาเห็นอย่างหนึ่งเนอะ
จุขายสินค้าคุณภาพ
ได้หับ SMS กวนใจวันหนึ่งส่งมาหลายเตื้อฮักกาบริการเฮาโดยซ้อหาสาเหตุบ่ได้
สัญญาเอาเปรียบตึงรถตึงบ้าน
ดอกเบี้ยแปงตะแปงว่าโหด
การโฆษณาที่หลอกลวงโอ้อวดเกินจริงจำหน่ายสินค้าที่อาจจะผิดกฎหมายและบริการสาธารณสุขที่อาจจะบ่ได้มาตรฐาน
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดละปูนสภาองค์กรของผู้บริโภคบ่ได้รับความเป็นธรรมด้านการเงินการธนาคารด้านสินค้าและบริการทั่วไปด้านที่อยู่ที่อาศัยด้านบริการสาธารณะด้านสื่อและโทรคมนาคมด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดละปูนสภาองค์กรของผู้บริโภคโทร 053-561-137 และ 082-870-3454 หรือเพจศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดละปูน
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้เจ้าจ้องเจ้ารายงานตัวแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้วันการ28กันยายนพ.ศ. 2564 เจ้ารายงานตัวที่นี่เหมือนเดิมอย่างเก่ากับสถานีวิทยุใกล้บ้านเนอะเจ้าคุณผู้ฟังขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้เลยเจ้าพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนเนาะแล้ววันนี้จงมาพร้อมกันกับโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าหมายเลขโทรศัพท์นี้ 053-202-009 เจ้าแหล่งข่าวในวันนี้โอ้ปะเลอะปะเตอกันเลยเจ้าแน่นอนข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเจมินิวส์ออนไลน์สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์และสำนักประชาสัมพันธ์เขต3เปาะไปถึงนะเจ้าข่าวสารบริการแจ้งเอิ้นมาจากผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้กันเลยเนอะเจ้าบ่หมดบ่เสี้ยงเพียงเต้าอี้เตื้อเจ้าวันนี้เรามีการไลฟ์เนาะและตักเอิญกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับปี้ช่อเอื้องขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าสามารถกดแชร์ต่อกันได้เลยนะเจ้าไผ่เปิงใจอยากให้ฮื้อเจ้าหมู่เจ้าฝูงที่อยู่ในต่างจังหวัดนะเจ้าได้ยินข่าวกำเมืองก็สามารถแชร์วิดีโอนี้ไปได้เลยนะเจ้าชมพอย้อนหลังก็ได้เนอะขอบคุณที่เข้ามาชมพอกันไลฟ์ตัวนะเจ้ายินดีนักๆยินดีหลายๆ 7:34 น.เจ้า ยังคงบดๆมืดๆกันอยู่เนาะเจ้าคุณผู้ฟังเอาละในช่วงนี้มีอะหยังจะได้ยังได้กันพ้องรายงานตัวแล้วเรียบร้อยขอบคุณวิทยุคนฮัดดินอำเภอฮอด FM 89.25 นะเจ้าทักทายนักบุญขุนเขาฮอด 94.75 เนอทักทาย ไอ้ช่างเล็กจากกลางต้ง Station กันตัวนะเจ้าขอบคุณเจ้าไอ้เล็กเจ้าเกียมประมูลคลื่นวิทยุเตื้อแรกในประเทศไทยเอาละขอบคุณข้อมูลลิงก์ข่าวที่ส่งกันเข้ามานะเจ้าเดียวหลังจากอ่านข่าวแล้วจุงจะได้ติดตามรับฟังกันไปเนาะขอบคุณ 91.0 มวลชนคนแม่ริมขอบคุณลุงนานเตจาเนอเจ้า ขอบคุณ 95.75 วิทยุคนชนบทเรดิโอเจียงดาวกันตัวเจ้า มีข่าวสารบริการอะไรอย่างจะแจ้งเอิญแจ้งกันเข้ามาได้เลยเนอเจ้าในช่วงระยะนี้เวลานี้เนาะเอาละแต่ที่แน่ๆเจ้าสถานการณ์เป็นอย่างไรสำหรับสภาพอากาศ ภาคเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเจ้า60% ของพื้นที่หนักเป็นซัมตี้นะเจ้าบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ละปูนและก็ตากอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้า23ถึง24องศาเซลเซียสและก็เฉลี่ยสูงสุด31ถึง34องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม10ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเจ้าส่วน7วันไปหน้าเจ้าคุณผู้ฟัง ในวันนี้วันพุธวันฮือยังคงมีฝนนะเจ้าแต่ว่ามันจะลดน้อยลงไปเต้าแต้วนะเจ้า30%ถึง40%ของพื้นที่เจ้าส่วนสุดสัปดาห์นี้นะเจ้าศุกร์เสาร์ติดเนาะคุณผู้ฟังจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มนักขึ้นน้อยนึง ร้อยละ 40 ถึงร้อยละ 60 ของพื้นตี้นะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 30 ถึง 34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยนะเจ้าในช่วงนี้เตี้ยนหมู่ยังคงจัดการเฮาแบบสนั่นปั่นเบิ้นกันเลยเนาะเอาละยังได้เหี่ยวก็ขอฮื้อก่อติดสถานการณ์กันไปต้าแต้วเจ้าต้องบอกว่าประเดี๋ยวนี้ในหลากหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจาก อุทกภัยค่อนข้างหนักกันเลยเจ้าจงติดตามข้อมูลข่าวจากตังส่วนกลางจากหน้าจอโทรทัศน์แล้วก็ข่าวจากแหล่งต่างๆส่งกำลังใจไปยังในหลากหลายพื้นที่กันเลยเนอะเจ้า ทักทายพี่สาวจากวิทยุคนฮักดินอำเภอฮอดนะวันนี้พี่อ้อมมาชมพอกันไลฟ์กันตัวเจ้าทักทายกัมปูเนอร์สวัสดีเจ้าพี่จงเจ้านี้ยังอยู่บนที่นอนอยู่โอ้เป็นที่ข่อยแต่กัมปูแต่ <laughs> เอาละเจ้ายังได้เหี่ยวก็จ้างเจ้าในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันไว้โดยตลอดแล้วก็ที่สำคัญนะเจ้าที่อยู่ในพื้นที่ก็จะต้อง บริหารจัดการกันอยู่ละว่าอ๋อปีนี้จะมานักมาน้อยหรืออะไรอย่างจะได้นะเจ้าเข้าครัวเฟียดกันแล้วเรียบร้อยเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ รักษานะเจ้าชีวิตของเราเอาไว้ก่อนเจ้าคุณผู้ฟังส่งกำลังใจขอให้น้ำมันลดลงไปโวยๆกันแล้วกันเนาะเจ้า ตั้งป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเจ้าก็รายงานการเกิดสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่27จังหวัดเลยเจ้าช่วงนี้เปิ้นก่อแห้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันแล้วเรียบร้อยเนาะปภ.เจ้ามีการรายงานเนาะตั้งแต่ช่วงวันที่23ถึง27กันยายนที่ผ่านมา27จังหวัดเจ้าก็มีตึง ทั่วทุกภาคของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะเจ้าคุณผู้ฟังซึ่งตอนนี้นี่ก็มี120อำเภอ417ตำบล 1,933 หมู่บ้านแล้วก็1เขตเทศบาลกันตัวมีพ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบเกือบ 60,000 ครัวเรือนแล้วเจ้าสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะเจ้า4จังหวัดในช่วงนี้บอกว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนลำปางแล้วก็บุรีรัมย์แต่ก็ยังคงมีสถานการณ์แหม23จังหวัดที่ยังคงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันอยู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็ให้การช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนกันแล้วเรียบร้อยเนอะเจ้านี่ก็มีการช่วยกันบอกว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือกำลังคนกำลังพลต่างๆเนอะเจ้า มีเหตุน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะเจ้า4อำเภอที่ได้รับผลกระทบนั่นคืออำเภอเมืองแม่สอดพบพระอุ้มผางตอนนี้ระดับน้ำทรงตัวเจ้าส่วนสุโขทัยยังคงจัดหนักกันอยู่เจ้าช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอศรีสำโรงคีรีมาศแล้วก็อำเภอเมืองก็เลยเจ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอยู่ระหว่างการระบายน้ำกันไปส่วนพิษณุโลกก็ยังคงมีน้ำท่วมขังณพื้นที่อำเภอวังทองตอนนี้ ระดับน้ำทรงตัวกันอยู่เจ้าเพชรบูรณ์ก็มีน้ำไหลหลาก5อำเภอพิจิตรบัดเดี๋ยวนี้ยังคงมี น้ำท่วมขังในที่ลุ่มการเกษตรเจ้า4-5อำเภอเนาะและก็แหมนักหนาป่าบ้านกันเลยในแถบจังหวัดนครราชสีมาเจ้าจงไลน์ไปถามเจ้ามูเลยตัวบ้านตัวไปยังได้พ่องโอเกือบแล้วตัวแหมน้อยเดี๋ยวมันจะขึ้นขั้นใดละอ่ะแล้วก็ยังมีตังปุ้นนี่คือตี้ตรงตี้นานี่คือแบบค่อนข้างนักเลยนะเจ้านักหนาปาป้านกันของแต้เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ ไผ่ที่มีญาติอยู่ที่ไหนต่างใดก็ถามไทยกันนะเจ้าช่วงนี้เปิ้นเขาว่าอย่างการสื่อสารค่อนข้างง่ายนะเจ้าการที่เราจะบอกจะเอิ้นอะไรอย่างกันไปเนาะก็ถือว่ามีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังมีสิ่งที่สามารถช่วยเหลือกันได้อย่างทันท่วงทีในช่วงนี้บอกว่าจะเป็นสายด่วน1784นะเจ้าแล้วก็แอปพลิเคชัน LINE หรืออะไรอย่างต่างๆที่เราสามารถแจ้งนะเจ้าให้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างไวเนาะคุณผู้ฟังนี่คือความการใจเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะเจ้าไปติกๆแต้วๆเนอะฝากกันเอาไว้ตัวนี่ก็มีเจ้าบ้านมีทหารช่วยกันกู้ รถปิกอัพ2คันเจ้าคุณผู้ฟังจมน้ำป่าในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่36เจ้าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนส่งกำลังพลเจ้าชุดเคลื่อนที่โวยไปยังจุดที่เกิดเหตุนะเจ้ารถก็ถูกน้ำป่าปัดโอ้คุณผู้ฟังเจ้าจากรูปข่าวนี่แบบแม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮยเนาะตอนนี้เปิ้นก็ได้ช่วยกันกู้รถตึงสองกันขึ้นมาหายใจโล่งโซกันไปเจ้าสามารถช่วยได้จากรูปข่าวที่หันก็คือโอ้แม่เป็นเจ้าเป็นนายเหียเตอะเจ้าอ่ะก็ ในที่ที่เกิดเหตุนะเจ้าน้ำปลามาโวยเกินโอ้ยน้ำคุณอ้วนเนาะคุณผู้ฟังและก็ น้ำป่ากับปัดรถคือพอมันนักกี่ปันกิโลเนาะคุณผู้ฟังเจ้ามีเจ้าบ้านช่วยกันมีอุปกรณ์ต่างๆนะเจ้าตอนนี้ก็ปลอดภัยกันไปละใจประดีกันของแต่อยู่บริเวณห้วยแม่กองคาเจ้าก่อนถึงหมู่บ้านป่าเหี่ยวประมาณสักกิโลเกิงในนี้รถสองกันเป็นของราษฎรบ้านนี้เจ้าคุณผู้ฟังและก็ทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่36ก็บอกว่าหลังจากที่หน่วยได้จัดกำลังพลออกไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับรายงานว่าน้ำป่าเข้าท่วมโรงเรียนแล้วก็ตี้ต้งตี้นาของเจ้าบ้านเจ้าเลย ช่วยกันสนั่นปันปืนตึงเครื่องไม้เครื่องมือตึงกำลังคนกันเลยเจ้าในที่สุดแล้วก็สามารถปลอดภัยกันไปบาปมีไออย่างสูญเสียไปนักแล้วนี่เจ้าหายใจโล่งโซกันไปหน่อยเนาะนะมาเวยแต้ๆเลยเจ้าคุณผู้ฟังบะเต้าบะตันกันแต้ๆเลยนะ แต่ว่านี้นำเสนอเรื่องของ ป้อลุงเจ้าวัย74ปีไปซ่อเห็ดเนาะแล้วก็หายเสพออกจากบ้านไป ตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดเจ้า ชุดบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบ้านแปะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงกู้ชีพเทศบาลตำบลแม่โจ้แล้วก็เจ้าหน้าที่ ของอำเภอจอมตองได้นำกำลังนะเจ้ากำนันป้อนหลวงบ้านแล้วก็เจ้าบ้านปอกไปถึงญาติของผู้สูญหายปูพรมเลยเจ้าเสาะตัวหา ป้ออุ๊ย อายุ 74 ปีป้ออุ๊ยคำเจ้าหายออกจากบ้านไปเนาะและที่สำคัญก็คือในส่วนของความเชื่อต่างๆก็ยังจะต้องช่วยกันอยู่เจ้าอ้าวขอขมาเจ้าตี้เจ้าตางเปิดตางเสาะหาฮือปะเวยๆกันแล้วกันชุดที่2เจ้าก็เตรียมความพร้อมกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินประจำอยู่ที่กองอำนวยการโดยมีปลัดอำเภอจอมทองเป็นประธานเจ้าซึ่งเปิ้นบอกว่า ในการเดินทางเสาะตวยหานี้มาตางอุทยานออบหลวงเจ้าตอนนี้อยู่บริเวณลำน้ำแจ่มการค้นหาก็คือท่ามกลางฝนที่ซัดบะบะและเจ้าคุณผู้ฟังแต่ยังบ่ปะวี่แววกันกำเตื้อส่วนข่าวคราวความคืบหน้าจะนำเสนอกันต่อไปโอ้นี่ถ้านับวันคืนก็ 2-3 คืนเข้ามานี่แล้วเนาะขอฮื้อปะเวยๆกันแล้วกันเจ้าใจบดีอ่ะ คือถ้าหันว่าเกิดอะไรอย่างขึ้นมันก็สบายใจกันไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าบ่หันน่ะคุณผู้ฟังเจ้าคือมีไหนอ่ะบ่หันแม้แต่ บ่หันซากบ่หันเหี่ยวว่าอันเตอร์อ่ะมันใจบดีนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าหันแล้วอ๋อเราจะได้โล่งใจแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับญาติของป้ออุ๊ยคำตุยกันแล้วกันเนอเจ้า 7:43 นาทีสวัสดีครับน้องจุ้งจาอ้ายถึงตี้เนี่ยกาละเนอฝนอ่อยสุยสุยยังแควนน้อยบัซัดบะบะเจ้าไอ้สมบัติขอบคุณเจ้าไอ้ฟังมาจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาทักทายพี่สาวนะเจ้าพี่ลำดวนมหาวันเนาะสวัสดีตอนเจ้าพี่จุ้งจาเจ้าสวัสดีเจ้าอย่างที่บอกกล่าวกันไปนั่นแหละเจ้าแต่ว่านี้ก็มีการ เปิดตัวกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภคนะเจ้าตอนนี้หน่วยงานนี้ก็เป็นที่รู้จักกันแบบนักหนาป่าป้านกันละเพื่อที่เราจะได้จิแจ้งนะเจ้าสัพพะเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมบอกว่าจะเป็นในด้านการเงินการธนาคารด้านสินค้าและก็บริการทั่วไปซื้อข้าวครัวอะไรอย่างมาเนาะเฮาสั่งอย่างหนึ่งเอามาให้เฮาแหมอย่างหนึ่งอันนี้มันบัดท่าแล้วเจ้าเฮานี่ได้รับความเสียหายด้านที่อยู่อาศัยด้านบริการสาธารณะต่างๆนะเจ้าด้านสื่อแล้วก็โทรคมนาคมส่ง SMS กันเข้ามาสนั่นปั่นปืนเนอะและก็อะอย่างไปอย่างพวกลิงก์อะอย่างไปอย่างพวกโกดเต็กเข้าไปเกิดเหตุเจ้าแล้วก็เปาะไปถึงด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพกันตัวหน่วยงานนี้นะเจ้ารับเรื่องร้องเรียนเนาะและที่สำคัญก็คือมีภาคีเครือข่ายอย่างผู้อำนวยการสถานีวิทยุนะเจ้าหลากหลายคลื่นกันเลยตอนนี้คือเราสามารถเป็นหน่วยรับเรื่องร้องเรียนนี้ได้และเราก็จะจิแจ้งต่อไปยังสภาองค์กรของผู้บริโภคกันตัวนะเจ้ามีอยู่กู้จังหวัดนะเจ้าคุณผู้ฟังอย่างส่วนของ จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าก็อย่างที่บอกเนาะหมายเลขโทรศัพท์ 053-447-573 แล้วก็ 0896331638 หรือเข้าไปตี้ตางเพจ Facebook ก็ได้เนอะเจ้าตี้เพจ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภคนอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้ายังมีติละปูนกันตัวเนอะหมายเลขโทรศัพท์ของจังหวัดละปูนเนอะเจ้า 053-561-137 และก็ 703454 บัดเดี๋ยวนี้ง่ายๆนะเจ้าผ่านสมาร์ทโฟนเข้าไปที่เพจ Facebook กันเลยนะเจ้าศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดลำพูนหน่วยงานนี้จะช่วยเหลือเฮานะเจ้าในกรณีที่เฮามีเรื่องราวที่จะต้องร้องเรียนต่างๆอู้ถึงเรื่องราวของ SMS เจ้า อย่างอี้เลยอย่างที่ได้มานี่เลยจุ้งกับโกดพอแล้วบอกโอ้ เงินเดือนโอนเข้าแล้วเนอะเจ้าบอกฮะเงินเดือนโอนเข้าเกิงกลางหางมาอีกก็มีกายเนาะส่งมาให้จุ้งประมาณสักเกิงกลาง เดือนประมาณวันที่20 21นั่นที่จะบอก พี่เจี๊ยบอย่างมาใจดีโอนสตางค์ให้บวยแต่ว่าหรอพอทำกรรมนะมันเป็นในลักษณะจะอีเจ้าจงนำข่าวมาจากเจียงใหม่นิวส์ออนไลน์เจ้านี้ตำรวจเตือนบอกว่าการถ้าว่าได้รับ SMS พร้อมลิงก์หน้าตาแบบตัวลิงก์มันจะเป็น ตัวภาษายึกยือภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขแล้วก็มีขีดขีดมีจุดๆอย่างพวกเจ้าสัพพอันปัญญางเป็นสีฟ้าๆเหี่ยแล้วมาตั้ง SMS นะเจ้าคุณผู้ฟังนะเงินเดือนเข้า 1,000 บาท บัดเดี๋ยวนี้คุณได้รับสิทธิ 3,000 บาทในการที่จะ ซื้อครัวห้านคนนี้โอ้โควิดนี้ม่วนงานสันแล้วแน่บ่ต้องสะดุ้งสะเด็นเพราะว่าเดียวได้รับสตางค์ 5,000 ที่ก็เป็นมีกาเจ้าที่ตำรวจเตือนว่า SMS พร้อมลิงก์ในลักษณะจะบดีสะดุ้งบดีขัดใจโคดไปเนอะคุณผู้ฟังเจ้าห้ามเด็ดขาด บ่ควรจะกรอกข้อมูลบ่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์นอเจ้า แต่วันนี้ทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอเจ้าเปิ้นบอกว่าตามที่ นโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องฮือหูเต้าตันถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิ้นใจกรรมนี้เลยนะเจ้าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนยับผู้กระทำความผิดเนาะโจรไซเบอร์ต่างๆเหล่านี้ มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างติดตือเนื่องและเปิ้นทำมาจะโดยตลอดแล้วเจ้าแต่มันก็มีนักขึ้นอยู่เพื่อแต่แม่เป็นเจ้าบัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลยสงสัยแล้วก็มีคำถามว่าถูกแฮ็กข้อมูลจากกรณีได้รับ SMS แนบลิงก์ตั้งโทรศัพท์มือถือก็แล้วก็เนี่ยอย่างใดดีและ SMS นี่นะมันก็จะปรากฏข้อความแนบลิงก์มาอย่างเช่นมีสตางค์เข้าบัญชีพ่องท่านได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนพ่องท่านได้รับบัตรกำนัลพ่องท่านได้รับสิทธิสินเชื่อพ่องลุ้นรางวัลเล่นเกมง่ายๆได้สตางค์เป็นล้านนี่ว่ะเต็กเข้าไปพอก็จะปะว่ามันจะมี3ลักษณะอาจจะสร้างความเสียหายให้แก่พ่อแม่พี่น้องบ่น้อยเลยนะเจ้าบอกว่าจะเป็นแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์นะมีการฮ้องเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ตามอัตราที่ กฎหมายกำหนดแล้วก็มีการทวงหนี้ในลักษณะผิดกฎหมายดูหมิ่นประจานขู่ประทุษร้ายโอ้นักหนาปะป้านอย่างที่สองก็คือเว็บพนันออนไลน์นะเจ้า จะโน้มน้าวจวนให้เข้าเล่นการพนันอย่างที่สามก็คือจะจุลายให้กรอกข้อมูลส่วนตัวรหัสกาเบอร์โทรกาอีเมลกาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในต่างทุจริตอย่างเช่นแฮกข้อมูลแฮกบัญชีสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็แฮกบัญชีธนาคารหรือว่าบัตรเครดิตบัดเดี๋ยวนี้เราเป็นสังคมที่บ่ต้องใช้เงินสดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันจะง่ายขนาดนักเลยไอ้โมนี้นี่นะเจ้าคุณผู้ฟังมันใช้ความลวกมันบ่ถูกบ่เถือมันบัดใจความโลกของมันสร้างสิ่งดีๆให้สังคมแต่ว่ามันมาจุลายหมู่เฮาเนี่ยเพราะฉะนั้นบัดดีหลงเจื้อมันเนอะเจ้าคุณผู้ฟังฝากกันไว้ตัว แหล่งเล่าข่าวกับแหล่งลมขึ้นเพราะว่าจุ้งก็ได้รับ SMS ในลักษณะจะอี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าขอประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังแล้วก็ตั้งสติให้มัน จุ้งก็ถึงว่าไง เงินเดือนเข้าจุ้งว่าพี่เจี๊ยบบดีโอนเงินเดือนเพื่อเกินกังหังมะเนยเนาะอันนี้บัดใจละเจ้าผู้ฟังบัดดีเจื้อเนาะถ้าเกิดแนบลิงก์แปลกๆกันเข้ามาบัดดีกดเข้าไปบัดดี ใส่ข้อความอะไรอย่างเข้าไปเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะสูญเสียในอนาคตแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้ตั้งจิตไว้ให้มั่นเจ้าไอ้อย่างที่เปิ้นให้มาฟรีๆบ่มีของฟรีในโลกนี้เจ้าบ่ดีเจื้อเป็นอันเด็ดขาดฝากกันเอาไว้ตัวเนอร์เจ้าและที่สำคัญถ้าเกิดปัญหาในลักษณะจะอีจีแจ้งไปเลยกะสายด่วน191หรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเจ้า1599ตลอด24ชั่วโมงกันเลยเนอโอ้ 7:48 น.เจ้า แหมน้อยเตอะเจ้าคุณผู้ฟัง ข่าวนี้ดังในโลกโซเชียลนักๆเลยแล้วก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าสลดใจเจ้าแชร์พฤติกรรมสาววัย19ปีอายุ19บ่ได้นะ แล้วก็เป็นตัวการในการจุไล่ขายมือถือให้ น้องอายุ14ปี ปอกับซอสตางมาฮือเพราะช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์หรืออะไรอย่างต่างๆนะเจ้าและก็น้องเครียดเพราะว่าโอนสตางค์ไปละปอเอาสตางค์ถึงโมที่มีในบ้านซื้อสมาร์ทโฟนให้ลูกเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือแต่ว่าอีน้อยเนี่ยอีน้อยอายุ19เนี่ยจุจนบัลล่าน้อยอายุ14เครียดนะเจ้าเส้นเลือดในสมองไปเลยเจ้าคุณผู้ฟังนะค่อนข้างน่ากลัวเนอะบัดเดี๋ยวนี้พฤติกรรมก็คือ ใช้ชีวิตแบบหรูๆเจ้า โกงเหยื่อมา 4-5 ปีละเนาะแล้วก็มีผู้เสียหายแบบนักหนาป่าปานตอนนี้นะเจ้าปปงเปิ้นก็ประกาศยึดแล้วก็อายัดทรัพย์แล้วเรียบร้อยเนาะผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเจ้าหรือว่าเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์แถลงผลการรวบ2ผู้ต้องหาจุล่ายขายโทรศัพท์มือถือให้ละอ่อนอายุ14จันม.2 เฮียนแห่งหนึ่งเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังให้น้องเกิดความเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกกันไปเลยแล้วก็ผู้ต้องหาตึงกู้อ้างว่าได้รับจ้างเปิดบัญชีให้สาววัย19คนเนี้ยเปิดร้านค้าออนไลน์มีผู้ติดตามประมาณ 60,000 คนพฤติกรรมก็คือใช้ชีวิตหรูหราสตังค์ส่วนใหญ่โกงเปิ้นมาตึงนั้นตึงนี้ อายุ19บ่ได้แต่ว่าสามารถเนี่ยอย่างจะอี้ได้นี่เนาะคุณผู้ฟังมัน บ่ใครท่าละเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ ลูกหลานตานเต้าที่จะต้องห้ามเฮียนหนังสือประเดี๋ยวนี้พ่อแม่พอกอยใส่ใจกันตัวนะเจ้าจะไปซื้อมือถือโอ้เตียวไปซื้อที่ร้านเลยเจ้าบ่ต้องซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตในลักษณะจะอี้ละเนาะเอาที่แบบหันเป็นตัวเป็นตีนกันเลยเนอะ อัน จุงนี่เป็นคนหนึ่งบอกค่อยลำซื้อไอ้อย่างออนไลน์สักเตือเจ้าเพราะว่าเขาบอกหูว่ามันจะได้ตรงปกก่อนนะคะซื้อขั้วบะตรงปกนะสั่งอย่างเอามาปี้เอาอย่างเป็นอย่างอันกันไปเนาะเพราะฉะนั้นใครซื้อไอ้อย่างเจ้ากาดตามบ้านเฮานี่เปเลอร์ปเตอร้านรวงต่างๆก็มีเปเลอร์ปเตอสุดยอดกันอยู่แล้วเนอะเจ้าด้วยความห่วงใยนะเจ้าคุณผู้ฟังต้องบอกจะอีด้วยความห่วงใยแบบนักๆเลยเนอะมีพฤติกรรมที่บ่ใครท่าเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตัวกันแล้วกัน 7:51 นาทีแล้วเจ้าเข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการกันดีกว่าเจ้าต้องขอบคุณโตโยต้าในช่วงนี้โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Toyota Camry นะเจ้าเปิ้นบอกว่าช่วงนี้ เปิ้นบอกว่าแสนสุขแสนสุขกันของแต่เลยเจ้าแสนตัวบะเละบะเล่นนั่นหมายความว่าก็จะมีส่วนลดหลักแสนหรือว่าก็จะเป็นแพ็กเกจนะเจ้าสำหรับการพอกอยรถหลักแสนตัวเหมือนกันส่วนวันนี้วันที่28แล้วเนาะ3วันส่งท้ายกับโปรโมชั่นบุคลากรทางการแพทย์นะเจ้าหรือจะเป็นโปรโมชั่นของ เกษตรกรเจ้าที่ต้องการรถในการขนพืชผลทางการเกษตรหรืออย่างต่างๆมีโปรโมชั่นอยู่ดีๆจะอีต้องที่นี่โตโยต้าเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่เนอะสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลและก็ยังจะมี สาขาราชดำเนินแล้วก็สาขาซูเปอร์ไฮเวย์ต่างอำเภอจะมีที่สันปะตองฝางแล้วก็จอมตองต่างจังหวัดจะมีที่ละปูนขอบคุณนักๆสำหรับโตโยต้าเจ้าอ้าวมาละเรียบร้อยทักทายคุณบุญมีสวัสดีวันสวัสดียามเช้า เจียงดาวบดบดมืดมืดเนอะขอให้ทุกท่านมีความสุขเจ้าขอบคุณนักๆเลยเจ้าอ้าววันนี้มาชมพอข่าวกันสนั่นปันปื้นกันเลยเนาะแล้วก็ตักเอิ้นกันเข้ามาส่วนในห้องข่าวในวันนี้เจ้า ขออนุญาตแจ้งเอิญอ้าวไปที่นี่กันก่อนเลยเจ้า 97.0 PK Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายสวัสดียามเจ้าเน้อน้องจุ้งจ้าอำเภอพานฟ้าจุ่มน้ำขนาดเลยฮับสัญญาณตึงวันแต่บอกค่อยได้เอิญเนอนะเจ้าพอก้อยใส่ใจกันตัวนะเจ้าป้าโถแม่เป็นเจ้าเป็นนายน้ำไหลมาเป็น ที่ไหนก็เหมือนกันนะเจ้าบรินี้สำหรับเตี้ยนหมู่จัดนักกันของแต้เลยเจ้าอ้าวไปตังหมู่อื่นหมู่ไก่บ่ต้องมาบ้านเฮาได้ของใจบดีกันของแต้เลยเจ้าช่วงนี้อ้าวฝากข่าวตัวเนอเจ้าได้เลยเจ้าจาก 95.75 วิทยุคนชนบทเรดิโอวันนี้วันที่อะหยัง28เจ้า28กันยายนเจ้าในพื้นที่ตำบลเจียงดาวเนอณวัดทุ่งลูกเจ้าให้บริการฉีดวัคซีนเข็ม1ซิโนแวคแล้วก็เข็ม2แอสตราเซเนกานะเจ้าตามใบนัดเดิมเนอในวันเวลาเดียวกันนี้เลยส่วนวันพุธเจ้าพุธกลางสัปดาห์29กันยายนณพิกัดตำบลเมืองงายที่เทศบาลตำบลเมืองงายนะเจ้าให้บริการฉีดตึงเข็ม1ซิโนแวคแล้วก็เข็ม2แอสตรานะเจ้ามีใบนัดเอาใบนัดไปตัวนะเจ้าบดีลืมบัตรประชาชนบดีลืมนะเจ้าส่วนวันพัดที่30นะเจ้าณพิกัดตำบลเจียงดาวฉีดที่นี่เทศบาลตำบลเจียงดาวเจ้าซิโนแวคและก็แอสตราเซเนกาไผที่เป็นเข็ม1จะมี SMS จากกำแพงเวียงให้เฮามาก่อนไผที่เป็นเข็ม2หลังจากที่ฉีดเข็ม1แล้วเฮาจะมีใบนัดเจ้าขอบคุณเจ้าขออนุญาตก๊อปปี้ข้อมูลอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันพุธจะได้แจ้งเอิ้นได้โดยบ่ลืม <laughs> ขอบคุณไอเสกสรรนักๆเลยนะเจ้าเนาะเอาละนอกเหนือจากนี้แล้ว เดี๋ยวก่อนเนอะบ่ปลอดภัยเตือเพราะเหลือแหมช่องทาง <laughs> ทุกใจจะสนั่นปั่นปืนนะเจ้าช่วงนี้สถานีวิทยุสหกรณ์การเกษตรเจียงดาว FM 100.50 ฮับสัญญาณละเนอร์และที่นี่เจ้า 90.50 วิทยุเจียงใหม่เมืองงามสารปีขอบคุณเจ้าปลอดภัยสบายใจหายห่วง5นาทีส่งท้าย เปิ้นบอกว่าเกียมตั๋วหื้อพร้อม 1 ตุลาคม งวยผ่อก่อน ศุกร์นี้แล้วเจ้าคุณผู้ฟัง ห้วยน้ำดังเปิดการท่องเที่ยวพักแรมในเขตอุทยานแล้ว เย่ จุ้งจะได้ไปตวยเปิ้นก็บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ตามประกาศนะเจ้า อุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ฉบับลงวันที่ ในการแจ้งเอิ้นเรื่องของการปิดแหล่งท่องเที่ยวมาตั้งบ่เดอบ่เดินแล้วเจ้า ตอนนี้ก็มีการบอกว่าจะเปิดหื้อแล้วเนอะ หลังจากตี้พื้นตี้บางจุดบางตี้สามารถดำเนินการได้แล้วเจ้า อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังก็มีความหันชอบเนาะ เมื่อ 31 สิงหาคมพิจารณาแล้วเจ้า กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ คุณผู้ฟัง ตอนนี้ทรงตั๋วแล้วก็มีแนวโน้มในทางตี้ดีขึ้นละ เฮาก็ฉีดวัคซีนป้องกันตั๋วเก่า กักตั๋วกั๋นแบบเข้มงวดกั๋นเลย ทีนี้ก็เลยเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะเจ้า มีแผนการเปิดการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวภายในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิ้นก็เลยจะเปิดดำเนินการแล้วนะเจ้า อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนอะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปแอ่วกั๋นได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปแอ่วนะเจ้า แม่กอยผ่อดีๆ คุณผู้ฟังฉีดวัคซีนแล้วยัง ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีก่อน แล้วก่อนที่จะไปบ่ใจ้เจ้าหม้อแล้วก็ไปนะเจ้า โทรศัพท์สอบถามข้อมูลกั๋นก่อน จองกั๋นก่อนนะเจ้า เพื่อความปลอดภัยเนาะ เฮาก็จะใค่แอ่วละเจ้าคุณผู้ฟัง แต่ทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังและปฏิบัติต๋ามมาตรการ ณ เขตอุทยานหั้นๆ กั๋นตวยเจ้า จะได้ต่างคนต่างปฏิบัติภารกิจหน้าที่ คนแอ่วก็เข้าไปแอ่วม่วนๆ เจ้าหน้าที่ตี้ปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่กั๋นอย่างสบายใจ๋ กู้อันปันยังมันก็จะได้ขับเคลื่อนไปได้เนาะ ในช่วงส่งท้ายปลายปี ช่วงไฮซีซั่นจะอี้ จะได้มีความม่วนงันสันเล้ากั๋นเกิดขึ้น ทีนี้หลากหลายพื้นตี้นะจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัย แต่มีพื้นตี้ตี้นี่เจ้า เยียะหื้อมีก๋านฟื้นคืนชีพกั๋นเข้ามา ย้อนวัยไปต๋อนจุ้งจบ ม.6 ใหม่ๆ จุ้งเฮียนเวียงเจดีย์วิทยา คณะครูก็ปาไปนะเจ้า เพื่อตี้จะไปเหมือนลักษณะแบบ ลูกหลานจบโฮงเฮียนละเน่อนะ ไปกั๋นตี้นี่แล้วเจ้า ทะเลสาบดอยเต่า โอ้ แล้วหลังจากหั้นหลายปี๋จุ้งไปแหมน้ำแห้งแก๊ก คุณผู้ฟังเจ้า บ่มี เตื้อนี้เจ้า น้ำปิงไหลเข้าเขื่อนภูมิพลวันละ 100 ล้านลูกบาศก์เมตร ทะเลสาบดอยเต่าก็เลยฟื้นคืนชีพกั๋นขึ้นมา สุดยอดกั๋นเลยนะเจ้า ในช่วงนี้เนาะ ฝนตกหนักติดต่อเนื่องหลายวัน ปริมาณน้ำปิงตี้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ก็ไหลเข้าสู่เขื่อนภูมิพลวันละ 100 ลูกบาศก์เมตรนะเจ้า ส่งผลหื้อทะเลสาบดอยเต่าฟื้นคืนชีพ สร้างบรรยากาศก๋านแอ่วคึกคักแหมยกแหมรอบนึ่ง หลังจากแล้งมาเมินนานเลยเจ้า 4-5 ปี๋ติดต่อเนื่องกั๋นเลยเน่อ แล้วก็ต๋อนนี้มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น คาดว่าประมาณ 2-3 ติ๊ดไปหน้านะเจ้า เขื่อนภูมิพล หน้าเขื่อนภูมิพลถึงทะเลสาบดอยเต่าละ บรรยากาศนะเจ้า ก็อย่างตี้บอกกล่าวกั๋นไป โอ้ ยังคงนึกถึงบรรยากาศม่วนงันสันเล้าเนาะ คุณผู้ฟัง เย็นจืดเย็นจืด นั่งเฮือแปไปเนาะ ฮ่า สุดยอดเจ้า ทีนี้เปิ้นก็เลยบอกว่าเจ้าของเฮือนแป ณ พิกัดนี้ได้เปิดกิจก๋านกู้ก๊ากั๋นมาเมินเซินแล้วเจ้า ทีนี้พอแห้งแก๊กก็บ่ฮู้จะไปตางใดแล้วเนาะ ก็เลยยกเลิกกิจก๋านกั๋นไป แต่ต๋อนนี้นะเจ้า มาเปิดบริก๋านเป๋นเจ้าแรกกั๋นละ กู้วันก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างบ่ขาดสาย ตางร้านก็เปิดบริก๋าน และแน่นอนภายใต้มาตรการของ ศบค อย่างเคร่งครัดกันตัวเจ้าส่วนทางด้านเขื่อนภูมิพลเปิ้นก็บอกว่าปีนี้ปริมาณน้ำเพิ่มนักขึ้นเนาะคุณผู้ฟังมวลน้ำที่ไหลเข้ามานี่ก็ค่อนข้างนักถึงแม้ว่าช่วงกลางเดือนกรกฎาคมโอ้น้ำก็เหลือน้อยแต่คาดว่าในปีนี้น้ำในเขื่อนจะเพิ่มนักขึ้น แล้วก็จะสามารถบริหารจัดการน้ำกันได้อย่างติดต่อเนื่องกันต่อไป เป็นเรื่องราวดีๆที่แจ้งเอิ้นกันเข้ามานะเจ้า 2-3 นาทีส่งใต้ ระมัดระวังกันน้อยนะเจ้าในช่วงนี้ยังคงมีฝนตกหนักยังคงมีน้ำหลากยังคงมีน้ำป่าก็ติดสถานการณ์กันฮื้อดีๆกันตัวเนอเจ้ารายงานตัววันพุธเหมือนเดิมอย่างเก่าเนอฝากกันไว้ตัวสำหรับสัปเรื่องข่าวไหนที่ฟังบตันข่าวไหนที่จุ้งยังบ่ได้เล่าคุณผู้ฟังสามารถเกาะติดสถานการณ์ข่าวได้จากหลากหลายแหล่งข่าวกันเลยส่วนจุ้งรายงานตัวตึงวันกันอยู่แล้วนะเจ้าที่สถานีวิทยุใกล้บ้านเลยเนอเวลา 7:30 นเป็นต้นไปนะเจ้าขอบคุณนักๆกันตัวเนาะทักทายงงเด้ตัวเนอฟังมาจากจอมตองนะเจ้าปีสาวจาก PK Radio วันนี้ชมพอกันไลฟ์กันตัวขอบคุณนะเจ้า ทุกคนที่เข้ามาขอบคุณกู้สติกเกอร์ขอบคุณทุกเรื่องราวที่เอิ้นกันเข้ามานะเจ้าขอมีความสุขทุกๆภารกิจกันเลยเนอะส่วนของวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณคุณผู้ฟังกันตัวนะเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยาต้องปารายการร่ำลากันไปก่อนแล้วสวัสดีเจ้า
หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อครัวออนไลน์นะเปียเฮาอย่างหนึ่งส่งให้เฮาเห็นอย่างหนึ่งเนอะ
จุขายสินค้าคุณภาพ
ได้หับ SMS กวนใจวันหนึ่งส่งมาหลายเตื้อฮักกาบริการเฮาด้วยโซ่หาสาเหตุบ่ได้
สัญญาเอาเปรียบตึงรถตึงบ้าน
ดอกเบี้ยแปงตะแปงว่าโหด
การโฆษณาที่หลอกลวงโอ้อวดเกินจริงจำหน่ายสินค้าที่อาจจะผิดกฎหมายและบริการสาธารณสุขที่อาจจะบ่ได้มาตรฐาน
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดละปูนสภาองค์กรของผู้บริโภคบ่ได้รับความเป็นธรรมด้านการเงินการธนาคารด้านสินค้าและ
Love OK Click.